โอ้ช่วงล่างดีอ่ะ ดีกว่าของเดิมเยอะมาก กระฉับกระเฉงเหมือนรถเก๋งเลย
ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับกับเฟรม PLF นะครับผมทีนี้วันนี้เราจะมีคลิปเฉพาะกิจนะครับผมเพราะว่า เราอะได้ทำการรีวิวเกี่ยวกับการติดตั้ง RSR Best i มาหลายคันแล้วแล้วก็เยอะมากแล้วนะครับทีนี้ผมมั่นใจว่าต้องมีคนคิดว่าเฮ้ยคุณก็ต้องบอกว่าดีสิเพราะว่าคุณเป็นคนขายเองเนี่ยคลิปเนี้ยเราจะพาน้องคนหนึ่งไปลอง test ด้วยกันเลยครับผมก็ให้รู้ไปเลยว่าดีไม่ดีเดี๋ยวว่ากันนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้ อันนี้ต้องบอกว่าคลิปเฉพาะกิจนะครับจริงๆ เอ็กซ์ สาม จี ศูนย์ หนึ่ง คันนี้เราทำการถ่ายคลิปไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้มีน้องอยากลองของนะฮะก็เลยให้มันมาลองด้วยกันนะฮะในรถเลย <laughs> ซึ่งตอนนี้น้องคนนั้นรับบทคนถ่ายอยู่นะฮะเดี๋ยวให้มันลองเองว่าจริง feel อาร์ เอส อาร์ เป็นยังไงนะฮะ แบบแรกนะครับ เริ่มจากนี้ก่อนเลย
ขี้โคตรดี
อ่ะเดี๋ยวไปลองทางนี้นะฮะทางกระโดดกระโดดนะครับที่ตรงรามคำแหงนะครับเดี๋ยวดู feel ข้างหน้าก็ได้ครับ ถ่ายแพนดูข้างหน้าก็ได้ นะดู feel กระโดดนะฮะ นี่ อ่ะเป็นยังไงพูดได้นะ
โห โหช่วงล่างดีอ่ะ ดีกว่าของเดิมเยอะมาก
อันนี้ไม่ได้อวยนะฮะไม่ได้เตรียมมันด้วยให้มันพูดเอง
เออดีอันนี้ดีจริงๆดีกว่าโช้คเดิมอ่ะ
ดีกว่าเดิมนะ
ใช่
เนี่ยสังเกตแบบเห็นปะมันจะไม่ได้แบบมันจะไม่รู้สึกลอยเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้นะเรื่องนะความเร็วเก้าสิบนะเนี่ย นี่เก้าสิบ
ว้าวดีดีกว่าโช้คเดิมครับ
เนี่ยเห็นปะมันจะมีบัมป์ประมาณสักสองรอบ
อ่าใช่
แล้วก็หยุดเห็นไหม คือถ้าเป็นของเดิมมันน่าจะประมาณสี่ห้ารอบอ่ะ
แล้วค่อยหยุด
ใช่อันนี้คือบัมป์แบบให้รู้สึกว่าเออรถมีความนุ่มบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือถ้าเกิดไม่บัมป์เลยอ่ะมันก็จะกลายแบบลงแบบปุ๊บ จุกนะฮะอันนี้เราก็จะเน้นแบบแนวเฮ้ยให้แบบรู้สึกว่ามีอะไรบ้างมีความนุ่มนวลมีแรงต่างแต่ว่ารถเอาอยู่ทุกอย่างนะฮะอันนี้เราไม่ได้มโนนะฮะให้น้องมานั่งเอง
อืม โอ้ช่วงล่างดีจริงๆดี
ตอนนี้เราเปลี่ยนตำแหน่งนะครับให้น้องคนนี้นะฮะที่อยากลองมาลองขับเองบ้างนะฮะ เป็นไง
โอ้ดีดีดีกว่าโช้คเดิมอ่ะ นี่ลองแค่ความเร็วต่ำๆอย่างนั้นนะ
เนี่ยวิ่งดูครับ ให้มันลองฮะ โอเคครับ
โห
เป็นไงรถใหญ่
เฮ้ย กระฉับกระเฉงเหมือนรถเก๋งเลย
ใช่นี่ เอ็กซ์ สาม นะครับรถสูงสูงอ่ะ ยังขับแล้วแบบว่าได้ feel เหมือนรถที่แบบเหมือนขับรถเก๋งธรรมดา
เฮ้ย เฮ้ยดีอ่ะ
เนี่ยอ่ะบอมดูดิ
เฮ้ยโอเค
เป็นไงล่ะ
เฮ้ยโอเคโอเค
เจ๋งไหม
เฮ้ยโอเคมากเลย
อ่ะเลี้ยวกลับเลย เจ๋งไหม
เฮ้ยโอเค
พูดคำอื่นบ้างก็ได้มึง <laughs> เดี๋ยวหาว่ากูเตียงกับมึง
ไม่ได้เตรียมเฮ้ยมันดีจริงๆ ไม่ได้เตรียมมันดีจริงๆเฮ้ยมันดีจริง
เห็นไหม บอกแล้วว่าอาร์ เอสอาร์แม่ง แม่งเวอร์อ่ะคือความรู้สึกว่ามันทำได้ไงวะนึกออกปะ
ๆใช่
คือแบบเฮ้ยรถหนักขนาดนี้รถที่มีปัญหาขนาดนี้คือจริงๆเนี่ย เอ็กซ์ สาม จี ศูนย์ หนึ่งเนี่ยทุกคนด่ากันหมดเรื่องของช่วงล่างที่แบบโคลงโคลงมากๆเพราะว่า
อันนี้ อันนี้ไม่โค้งเลย
โอ้ไม่โคลงนะ
เฮ้ยดีดีดีความเร็วสูงอะมั่นใจความเร็วต่ำก็โอเค
เออเห็นไหมเนี่ยผ่านหลุมไหมเนี่ยวิ่งถนนไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่เป็นไง
มันดีกว่าโช้คเดิมแน่ๆอะ เนี่ย
มันนิ่มนะพี่ว่ามันนิ่มนะความรู้สึก
เฮ้ยนิ่มนิ่มนิ่ม
มันไม่ได้รู้สึกว่ามันกระด้างไม่ได้อะไรเลยแต่เออมันนิ่มมันได้ว่ะ
ใช่
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายได้ป่ะ เนี่ยเลี้ยวซ้าย
เฮ้ยโอเคอ่ะ
เนี่ยคือไม่นึกใช่ไหมว่าจีศูนย์หนึ่งด้วยคันนี้
ใช่ตอนแรกนึกว่ามันจะโค้งกว่านี้แล้วก็แบบช่วงล่างคงแบบแม่งไม่ดีแน่ๆเลยอ่ะแต่นี่คือแบบ
อืม
เฮ้ยโอเคอ่ะ
เป็นไงล่ะ ก็บอกแล้วว่านี่มันพิเศษเอ้ยระวัง นี่ เสียววับวับนะฮะแต่เอาอยู่นะฮะ
เฮ้ยโอเค
เห็นไหมมันแรงมันลองหนักกับผมอีก <laughs> พูดเลย
เฮ้ยโอเค
ไอ้จะรอได้แล้วแน่เดี๋ยวรถคนข้ามไม่ใช่อะไรกลัวคนข้าม มันลองหนักกับผมมาพูดเลย อือหือนี่ขนาดจำนะ
เฮ้ย
สุดยอด
โอเค
โอเคมากอ่ะ คือต้องบอกอย่างหนึ่งว่าน้องคนนี้ต้องเรียกนะผ่าน skill ใช่ไหม
ครับ
บี เอ็ม skill ที่ driving skill แล้วนะครับเพราะนั้นการขับคนนี้จะขับมากกว่าปกติจะขับมากกว่าผมอีก นั่นบอกว่าถ้าผ่านมือคนนี้ได้นี่ถือว่าสุดมากครับ
เฮ้ยโอเคเลย
เนี่ย โอเคนะ
โอเคเลยถนนที่มันไม่เรียบอ่ะมันเก็บระยะได้หมดเลยดีมากอ่ะ
อืมเนี่ยเก็บดีมากอ่ะ ถือว่าเจ๋งมากครับบอกเลยว่า
ดีมากครับ
เมื่อกี้ไม่ได้เตรียมมาเลยนะให้มันขับอย่างนี้นะ <laughs> เล่นนักก๋วยเตี๋ยวเลย <laughs> เรื่องขออภัยนะคลิปนี้อาจจะมีคำคำคำแรงๆหลุดหลุดบ้างนะ มากับมันก็ต้องเหนื่อยนิดนึง
แต่ยอมรับ
เฮ้ยแต่เป็นการ test เลยนะให้รู้ว่าเออรถมันเอาอยู่จริงๆคือแบบ
ใช่
เฮ้ยอย่างเงี้ยขับยังไงก็ก็อยู่อ่ะไม่หลุดอ่ะดูดิขนาดเมื่อกี้เปลี่ยนเร็วๆมันเปลี่ยนเร็วกว่าผมเยอะเลยอ่ะเล่นซะเอาแบบเหมือนกับเกือบจะ
อยู่จริงๆอยู่จริง
drift อ่ะ ต้องยอมว่า แม่งก็ขับสุดจริงๆครับไอ้เนี่ย <laughs> ขับสุดจริงๆผมบอกเลยผมยังไม่กล้า test ขนาดมันเลยโอ้โหสุดมาก
นะครับ
เจ้าของรถเนี่ยก็อยากจะให้ test อย่างนี้ด้วยแหละเพราะว่าเจ้าของรถเองเป็นคนเป็นคนขับรถเร็วอยู่แล้วด้วยนะฮะงั้นไม่ต้องห่วงครับมั่นใจถ้า ผ่านน้องคนนี้ได้เนี่ยผมมั่นใจว่า
ขอโทษเจ้าของรถอีกครั้งหนึงนะครับ
<laughs> ก็บอกเลยว่าถ้าผ่านน้องคนนี้ได้เนี่ยยังไงพี่ก็
ผมไม่
happy ครับ <laughs> ที่เป็นนี้ด้วยนะฮะคลิปคู่บ้างนะฮะ
ครับ
เมื่อกี้คุยกันเรื่อง rolling ว่ารถเป็นยังไงเลยนะต้องบอกเลยว่าแบบ rolling มันน้อยมากจริงเนาะ
น้อยมากครับ
มัน มัน firm อย่างไม่น่าเชื่อว่าเฮ้ยมันมันทำได้ขนาดนี้คืออย่างที่บอกน้องเขาผ่าน
ใช่
เอ บี ดับเบิลยู Driving Experience แล้วเนาะน้องเขาจะขับแล้วเขาจะรู้ว่ารถดีๆอ่ะเป็นยังไงรถที่ช่วงล่างดีเป็นยังไงอะไรเงี้ยน้องเขาจะขับ
ใช่ครับ
test ทุกอย่างจริงก็ถึงบอกว่าถ้าผ่านตีนอันนี้ได้อะผมไม่ห่วงละเรื่องการขายนะฮะรุ่นนี้ อาร์ เอส อาร์ ผมมั่นใจแล้วมั่นใจการการขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน <laughs> ซึ่งน้องมาทดสอบแล้วก็ตัวว่าโอเคผ่านจริง คือ body roll มันน้อยมากทั้งที่แบบรถมันสูงขนาดนี้เราก็ไม่โหลดลงมาเยอะนะโหลดมาประมาณแค่นิ้วเดียวเอง
ใช่น้อยมาก ก็
แต่แบบได้ feel อย่างนี้คือมันมันมันเจ๋งอะเออมันมันเจ๋งจนไม่น่าเชื่อจริงๆต้องยอมรับเลยว่า
ดีอะ ใช่ยอมรับมาก
ต้องต้องยอมว่าเฮ้ยโช้คมันทำได้ว่ะเฮ้ย อาร์ เอส อาร์ แม่งแม่งเจ๋งเจ๋งจริงอันนี้
เนี่ยแล้วความเร็วต่ำคือนุ่มมากอะ
อืม
คือแบบที่สุดแล้ว
เออความเร็วต่ำก็นุ่มความเร็วสูงก็เอาอยู่
ใช่
ไม่หลุดอะยังไงก็ไม่หลุดเมื่อกี้เหวี่ยงแรงๆแบบจนเรารู้สึกว่าโลกระเด็นไปข้างใดข้างหนึ่งแล้วยังไม่หลุดเลยรถไม่หลุดนะ
ไม่หลุด โชคดีจริงๆอะ
คือมีอาการสไลด์นิดหนึ่งนะรถมีการสไลด์นิดหนึ่งเลยนะแต่แบบก็ดึงกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือเหมือนกับแบบว่า
ใช่
ขับปกติอะเฮ้ยทำได้ไงวะ
โอ้โชคดีโชคดีจริงๆ
โอเคครับวันนี้คลิปนี้เราจบกันแค่นี้แล้วกันนะก็ใครสนใจโช้ค อาร์ เอส อาร์ นะครับก็มาที่ PLF ได้เลยนะครับ
Subscribe to my channel.